ขอบคุณมากครับน้องอุบิบครับท่านพลเรือเอกเกียรติศักดิ์ดามาพงศ์ท่านเป็นนักรักบี้ฟุตบอลสมัยเรียนโรงเรียนในเรือนะครับแล้วก็เป็นนายกสมาคมรักบี้ฟุตบอลที่ถือว่าขยันแล้วก็จริงจังแล้วก็รักกีฬารักบี้ฟุตบอลจริงๆเลย
เอาละครับหลังจากที่นะครับเสี่ยงเหรียญแล้วนครปฐมจะลุกจากขวา
รักบี้ฟุตบอลของเรากำลังเดินก้าวไปข้างหน้าได้ดีนะครับ
ไปซ้ายสุรินทร์ลุกจากซ้ายไปขวา นครปฐมเสื้อสีฟ้าสุรินทร์เสื้อ
อันดับแรกก็คือต้องเริ่มจากเยาวชนเหล่านี้ที่ท่านเห็นนี่แหละครับ
dark blue หรือ
คู่ชิงชนะเลิศประเภทชายครับรักบี้เจ็ดคนนครปฐมเจอกับสุรินทร์ครับ
กรมท่านะครับ ผู้ตัดสินเช็คความพร้อม เป่านกหวีดเริ่มเล่นแล้ว
มันแน่นอนครับพปรจำแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ลูกพร้อมโด่งลึกเข้ามือสิบเจ็ดครับจ่ายให้สิบสอง
รักบี้ฟุตบอลเจ็ดคนประเภทชายมันแน่นอนครับความเร็วสูงมากๆหนุ่มๆพวกนี้
ชุมพลสืบสังครับ ผู้เล่นของทีมสุรินทร์พาลูกขึ้นมาเป็นมอครับมา
ต้องเรียกหนุ่มน้อยเดี๋ยวแหละอายุไม่เกินสิบแปดปี สุรินทร์เสื้อสีน้ำเงินนะครับ
เอาละครับว่าอย่างไรครับ
ส่วนนครปฐมก็ชุดเหมือนชุดพปรเลยแหละ
ลองดูการรัก ของสุรินทร์ครับสิบเจ็ด จ่ายให้สิบแปดครับ
สุรินทร์ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับพี่หวนชัย
จ่ายสิบเก้า
ใช่ครับ เขาเป็นอดีตแชมป์สามสมัยเลยนะครับในประเภทสิบห้า
สุดปีกเลยครับโดนจับล้มลง
คนเยาวชน
ครับ
เปลี่ยนแนวรุกขึ้นมา
แห่งชาติครับ
ที่ภูเก็ตก็รู้สึกสุรินทร์หรือเปล่าที่ได้แชมป์ใช่ไหมฮะ
ครับเซตเกมกันใหม่มาที่หมายเลข สิบเจ็ดครับ
ภูเก็ตก็คือการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติคราวที่แล้วคราวนี้จะจัดกันที่ศรีสะเกษนะครับใกล้สุรินทร์เข้าไปอีก
ของสุรินทร์ ชยานันท์พาชื่นครับเร็ว โอ้โหครับรักอีกครั้งหนึ่งของสุรินทร์ครับสิบเจ็ดชยานันท์เอาลูกออกจ่ายให้หมายเลขสิบเก้า
มีทั้งผู้เล่นตัวเล็กตัวใหญ่ผสมผสานกันครับแต่ทุกคนคล่องหมดเลยครับผู้เล่นสุรินทร์หลุดไปแล้วครับยังมีเหลืออีกหนึ่งคนโอ้ spin move
ธีระสิทธิ์ทรงคีรีครับทะลุขึ้นมาแล้ว ทำท่าจะจ่ายเข้า ม้วน หนึ่งรอบโดนจับล้มลง
หมุนแต่ไม่ได้ครับยังไม่ถึงเส้นประตูครับอ้าวตัดกลับมาได้เฉยเลยครับ
โอ้โหครับ ลูกไปเลยครับแม่เก็บลูกเร็วจริงๆครับ
ยังได้ลูกอยู่ครับทางฝั่งของนครปฐมแม่ผมจะเรียกพปร
เปิดเกมกลับมาแล้วตอนนี้เข้ามาที่หมายเลขหกทิ้งบอลมาที่หมายเลขสามสิบสามครับโดดหนึ่งรอบ hand off หนึ่งครั้ง
high kick แล้วก็พยายามที่จะ
โดนจับครับไม่หลุดสุรินทร์ไม่หลงครับ
ฉีกตัวเองหนีออกไปทางด้านริมเส้นแต่โดนผู้เล่นของสุรินทร์จับเอาไว้ครับ
โอ้โหมันจริงๆครับรักของ เล่นแล้วครับตอนนี้ยี่สิบสามครับเตะ
ผู้เล่นนครปฐมหลุดมาได้อีกแล้วก็เตะลูกนี้
ตัดหลังวิ่งแข่งกับสิบเจ็ด
เข้าไปในแดนของผู้เล่นสุรินทร์แล้วก็ตามเข้าไปคว้าบอลได้
ลูกข้ามศีรษะเอ้า โอ้โหครับลูกโดนปลายมือไปด้านหน้าเป็นน็อก
สัญญาณมือของผู้ตัดสินคือ
คือลูกโดนปลายมือของผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม
ออก น่าเสียดายครับ
ไปด้านหน้าครับ ที่เราเรียกว่าทำน็อกออนนั่นเองครับ
ครับ
นะครับผู้ตัดสินเตือนนะครับต้องอ้อมกลับมาเล่นทางฝั่งของตนเองนะครับ
ยังเป็นลูกของนครปฐมนะครับศูนย์ศูนย์อยู่ครับ
สกรรมครับ สุรินทร์ได้ใส่ลูกเข้าสกรรม
ผู้ชายก็เหมือนผู้หญิงใช่ไหมครับครึ่งละเจ็ดนาที
ใช่ครับ
จากลูกโดนมือผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม
ถูกต้องครับ
เกมเร็วนะครับเกมไม่ได้นานสองชั่วโมงเหมือนรักบี้ฟุตบอลสิบห้าคน
นครปฐมไปด้านหน้านะครับ
ครับ สั้นๆดูง่ายครับ
ใช่ครับสครัมครับ
สามจังหวะครับสำหรับ
ชยานันท์พาชื่นส่งลูกเข้าไปในสครัม
การลงสกรรม หลุดออกมาแล้วครับที่ สุรินทร์ครับมองเพื่อนจ่ายลูกพัดเพื่อทำให้ตัวนั้นเหลือนั่นเองนะครับวนหนึ่งรอบเซตเกมกันใหม่ครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะทันกันนะครับอยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัวบวกทีมเวิร์กเท่านั้น
ออกบอลกันแม่นครับสุรินทร์ โอ้โหตัวแกสูงมากเลยครับหมายเลขสิบเก้า พีรสิทธิ์ทรงคีรี พีรสิทธิ์ครับ
ที่จะเอาละครับความเร็วครับโดนจับ
เป็นพีรพลนะ
จ่ายให้เพื่อนเล่นได้ครับทั้งสองคนลูกอยู่ที่หมายเลขสิบเจ็ดสุรินทร์ครับ
ยี่สิบสามนี่พีรพล ถ้าพีรสิทธิ์สิบเก้าตัวสูงใหญ่ทั้งคู่
เพื่อนอยู่ไหนโอ้โหอย่าก้มลงไปอย่างนั้นนะครับไม่ได้นะครับปล่อยคนที่ถือลูกก่อนนะครับการ
ผู้เล่นของโรงเรียนพปรราชวิทยาลัยเนี่ยสามารถเล่นให้กับนครปฐมได้เพราะว่า
tackle แล้ว แย่งลูกโดยตรงนั้น เป็นลูกโทษครับกติกาไม่อนุญาต
พวกเขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดที่นครนครปฐมแต่เขา
ต้องเปิดโอกาสนะครับให้คนที่ครอบครองลูกนั้น
เรียนที่จังหวัดนครปฐม
นะครับทำตาม
ใช่ครับ
นะครับ
กติกาคือยื่นลูกหรือส่งลูกให้เพื่อนก่อน
พปรนี่นักรักบี้ฟุตบอลนักวอลเลย์บอลเยอะมากทีมชาติเยอะเลยครับ
หรือคนที่เข้า tackle นั้นต้องปล่อย นะครับคนที่ถือลูกหนึ่งจังหวะก่อนนะครับถึงจะเล่นลูกนั้นได้
คือเขาสนับสนุนมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับ
ไม่สามารถเล่น
ใช่ครับ
โรงเรียนนี้นะครับเป็นเหมือนกับโครงการ
ลูกนั้นโดยตรงจากการ tackle ได้เลยนะครับ
หรือนโยบายหลักของโรงเรียนเลย
ครับ รวมไปถึงวชิราวุธวิทยาลัยคู่ปรับตลอดกาลในเชิงรักบี้ฟุตบอลของพปร
ครับ
เป็นแถวทุ่ม
ครับ
นะครับต้องปล่อยก่อนหนึ่งจังหวะนะครับเพราะว่าเรานั้นคือผู้ที่เข้า นะครับ tackle ขอบคุณ
สุรินทร์ส่งครับหมายเลขสิบสองชุมพลสืบสัง
เป็นแถวทุ่มของ สุรินทร์ครับครอบครองลูกโดยหมายเลขสิบเจ็ดครับสวยงามมากแหมเล่นขายสิบห้าคนเลยนะครับเจ็ดคน เป็นมอครับ
ใช้ความแข็งแกร่งครับแต่ดูและแข็งแกร่งพอๆกัน
เข้าข้างนะครับเป็นการเข้าข้างของหมายเลขหก
โอ้สิบสองนี่ตันมากๆครับชุมพล
ทีมนครปฐมครับเสียบเข้ามาจากด้านข้างตรงนั้นไม่ได้
น้ำหนักรับรองได้เกินร้อยกิโลกรัมครับ
ต้องอ้อมลงไปหลังเท้าสุดท้ายนะครับ
ครับ ลูกโทษจากการเข้าข้างของทีมนครปฐมนะครับ
แล้วเข้ามาอย่างนี้ถือว่าเป็นการเล่นโดยถูกวิธีครับ
เมื่อเกิดเป็นกลุ่มมอแล้วเนี่ยกติกาบอกว่าไม่อนุญาตให้นะครับทั้งผู้เล่นฝ่ายรุกและฝ่ายรับครับเข้าจากด้านข้างนะครับ
แล้วมาเพื่อ
ครับ
ต้องเข้าจากเท้าสุดท้ายของฝ่ายตนเองครับ
เตะกินแดนครับคะแนนยังทำกันไม่ได้ครับ
แต่ ที่เราเห็นเขาเตะออกเนี่ย
ต่อศูนย์จุด
เขาเหมือนกับเตะกินแดน
ระหว่างสุรินทร์
ใช่ครับ
นะครับ
กับนครปฐมครับ
และจะได้สิทธิ์โยนลูกเข้าแถวทุ่มอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ตรงหลังนะครับดูที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ
การได้สิทธิ์โยนลูกเข้าแถวแถวทุ่มเนี่ยเขาจะได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่ารู้จังหวะ
ต้องถอยให้ถึงนะครับ อย่างน้อยสิบเมตรนะครับอย่างน้อยสิบเมตรดูที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือที่เราเรียกว่า
แล้วก็จะโยนเองนิดๆได้แต่เองเยอะไม่ได้นะฮะ
assistant referee นะครับ
<laughs> การโยนนี้ต้องฝึกด้วยนะ
เป็นมออีก
ฝึกครับแล้ว
การ
ครั้งหนึ่งของ
ก็ต้องโยนเป็นจังหวะ
โยนเข้า
สุรินทร์ครับ
เดียวให้อยู่ในช่องกึ่งกลางเราเรียกว่าช่องกึ่งกลางหรือตรงกับ line of touch นะครับ
จ่ายลูกกลับมาแล้ว
จะโยกโยกเข้าไป
ตัดทะลุขึ้นมาครับ สิบแปดจ่ายลูกแล้ววิ่งเต็ม
สุรินทร์ อ้อมไป
speed ขึ้นมาครับสิบเก้า
อ้อมไปหามุม ถึงถึงแล้วครับถึงเขตประตูแล้วก็วางทรายได้ครับ
ไม่อยู่ครับเป็นชายครับ โอ้โหเอาละครับสุรินทร์วางก่อนแล้ว
สะใจจริงๆครับ
ขึ้นนำที่ห้าจุดต่อศูนย์
ทรายแรกเป็นของสุรินทร์ครับนำไปห้าศูนย์ ก่อน
แท็กไม่อยู่ครับอ่าจับไม่อยู่
หมายเลขสิบเก้าพีรสิทธิ์ทรงคีรี
โอ้โห ถ้าอยู่นะก็คงไม่เสียคะแนนครับไม่เป็นไรครับ
เร็วดีครับ
หมายเลขสิบเก้าของสุรินทร์คือพีรสิทธิ์ทรงคีรีรูปร่างดีหน่วยก้านดีครับ วิ่งเร็ว ชื่อทรงศรีใช่ไหมครับ
รักบี้ฟุตบอลเจ็ดคนนี้ต้องฝึกทั้งพละกำลังฝึกทั้งความเร็ว
พีรสิทธิ์ทรงศรีนะครับ อันนี้พิมพ์เป็นทรง
ครับ
ทุกอย่างต้องมีพร้อมเลย
ศรี ต้องขอภาพไปด้วยนะครับ
แต่ยากหน่อยครับทางด้านขวา Drop kick เท่านั้นนะครับ
สิบแปดครับเข้าหรือไม่
พงศธรช่วยชูเตะลูกนี้
ไม่เข้าครับลูกมันลอดใต้คานนะครับ
ไม่น่าได้ครับ ผมมองไม่ชัดนะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้คะแนน
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้านะ
พิเศษ
ครับ
สองคะแนนครับขึ้นนำห้าจุดต่อศูนย์ครับ
เป็นลูกที่เตะจากด้านนั้นยากมากๆอยู่แล้วแต่ความเร็วแกสูงดีครับจังหวะวางทรายของพีรสิทธิ์ทรงพีรี
เริ่มกันใหม่ครับสิบ เก้า
หลังจากได้ทรายก็เตะมาให้ทางนครปฐมได้บุกบ้างครับ
รับโด่งลึกเข้ามือยี่สิบสามครับของนครปฐมครับหาช่องแล้วตัดทะลุขึ้นมาเปิดให้สิบสามเพื่อนร่วมทีมมาพลาดครับแต่ครอบครองลูกได้ไม่เป็นไรครับ
นครปฐมออกไปทางด้านขวา อุ้ย ยังได้อยู่ครับ เสียจังหวะไม่มากแต่ว่าสุรินทร์รีบมา tackle
สามสิบ นะครับรักของนครปฐมพยายามยืนนะครับพยายามยืนแล้วก็เล่นต่อเนื่องแล้วครับตอนนี้
นครปฐม ออกไปทางด้านซ้ายบ้าง
จ่ายลูกนะครับออกลายมาวิ่งเต็ม speed ขึ้นมาครับหมายเลขหกจ่ายตัดกลับเข้ามาเป็น
มาขวาไม่ได้ผลไปซ้ายครับสลับ
knock on สองครั้งนะครับลูกโดนมือสุรินทร์ไปด้านหน้าก่อน
เป็นน็อกออนสองครั้งนะครับครั้งแรก
แล้วกลับมาโดนสีฟ้าอีกครั้งหนึ่ง
จะเห็นว่าลูกถูกมือของทีมจังหวัดสุรินทร์เสื้อสีน้ำเงินไปด้านหน้าก่อนนะครับ
การได้เปรียบไม่เกิดขึ้นครับ ผู้ตัดสินเป่าเป็น scrum
แล้วก็มาพลาดอีกครั้งหนึ่งของนครปฐมไม่สามารถครอบครองลูกนั้นได้
โดยที่นครนายกจะได้ใส่ลูกเข้า scrum ครับเอ้ยโทษทีนะครับ
ผู้ตัดสินก็จะเป่าหยุด
ทีมนครปฐมนะครับ
นะครับว่าการได้เปรียบไม่เกิดขึ้นแก่ทั้งสองทีมครับ
และทางนครปฐมเดินฝ่ายส่งลูกเข้าสครัม
มีคนแจ้งมาครับ
ครับ
นะครับเรา ลองพากดูว่ามีคนฟังเราเหมือนกันนะครับ สิบ สิบสามครับกำลังจะใส่ลูกนครปฐมสิบสามของนครปฐมก็คือ
โอ้โห
รัชพิษไอลาครับเป่าลูกออกมา
จับน่ากลัวนะครับไม่สู้
ครับ
และผู้ตัดสินให้การได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้
แต่ไม่เป็นไรแข็งแกร่งมากๆครับยังกอดลูกแน่นเพราะตัวแกไม่ล้มเนี่ยฮะ
เล่นต่อเนื่องครับของนครปฐม
ตัวไม่ล้มแกก็มีสิทธิ์ที่จะกอดลูกก่อน
จ่าย
แต่ถ้าโดน tackle สมบูรณ์แบบคือตัวล้มไปแล้วถึงต้องปล่อยลูก
miss pass ข้ามมาครับที่สามสิบสามไปยี่สิบสามครับ
แต่การปล่อยลูกไม่ใช่ปล่อยลูกให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ
จะเล่นทางแคบหรือไม่วนหนึ่งรอบเอาละครับเปิดได้หรือไม่เอี้ยวตัวจ่ายให้สามสิบสามไปหมายเลขหกครับ
จะโยกหนี หนีไม่พ้นครับ ต้องหาแนวใหม่ในการที่จะรุกแล้วล่ะครับนครปฐมเพราะรุกแบบนี้เนี่ยตันครับสุรินทร์เขารอดักทุกช่องอยู่แล้ว
โอ้ ย สุรินทร์รออยู่แล้วครับรัก ของนครปฐม
เอาละครับไปสร้างสรรค์แนวรุกใหม่ครับไปสร้างสรรค์จังหวะรุกใหม่แล้วครับสวยมากๆครับตัดหลุดขึ้นมาจะใช้ความเร็วจะใช้ความเร็ว sprint หนียังหนีไม่รอดครับ
นะครับผู้ตัดสิน เช็คแล้วครับให้การได้เปรียบอยู่ครับตอนนี้ ตัดทะลุขึ้นมาแล้ว นะครับตั้งแต่สู้สุดแล้วครับตอนนี้ ครอบครองลูกต่อเนื่องครับนครปฐมยังไม่ออก hand off หนึ่งครั้ง
ณัฐพัฒน์โดน tackle แต่ยังได้อยู่นะครับ วุฒิพงศ์วุฒิพงศ์ออกไปทางด้านซ้าย
ตั้งเกมจ่ายมาที่
ต่อไปอีก
นะครับสามสิบสามจ่ายที่หมายเลข
มีโอกาสแล้วครับเอาละครับนครปฐมจะวาง try เอาคืนได้หรือเปล่า
หกครับสิบสามมาที่สามสิบสามมาที่ยี่สิบสามครับ
แล้วก็ออกไปทางด้านซ้ายไปริมเส้นเลาะเส้นข้างลูกนี้
โอ้ น่าเสียดายครับ
กรรมการบอกว่าลูกออกหรือเปล่าฮะ
มา และก็หมดเวลาการแข่งขัน
เหยียบออกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเหยียบเส้นออก
ครึ่งเวลาแรกสุรินทร์ห้านครปฐม
เหยียบเส้นออก
หมด
ยังทำคะแนนไม่ได้ครับพักสองนาที
ครึ่งเวลาการแข่งขันครับ
หมดครึ่งแรกครับสุรินทร์นำอยู่ห้าต่อศูนย์ครับพี่พรชัยอาจจะมีการพลิกล็อกไหมครับเนี่ย
ถ้าดูแล้วไม่น่าพลิกครับ
<laughs> เอาละครับจะพลิกไม่พลิกเดี๋ยวมาดูกันต่อนครปฐมจะสมเป็นเต็งจ่าหรือเปล่าสักครู่ครับ เรากลับไปที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามชมการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลเจ็ดคนรอบชิงชนะเลิศประเภททีมชายนะครับ
นะครับแต่ลูกพร้อมโด่งลึกอีกเจ็ดนาทีครับ สามสิบสามครับเข้ามือนครปฐม
ระหว่างสุรินทร์ กับนครปฐมสุรินทร์เสื้อสีน้ำเงิน
สามสิบสามก็คือพีรพลชุมพลครับ
เสื้อสีน้ำเงินนะครับนำอยู่ห้าจุดต่อศูนย์ในช่วงครึ่งเวลาแรกเริ่มครึ่งหลังมาแล้วครับอีกเจ็ดนาทีครับ นครปฐมหลุดแล้วครับ จะไปตลอดไม่ได้ครับแต่ว่าโดนจับโดน tackle ครับปล่อยลูกผู้เล่นมาเติมได้เร็วครับนครปฐมเอาละครับเนื่องจากว่าเป็นผู้เล่นของภปรราชวิทยาลัยเพราะฉะนั้นแต่ละคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ
เรามาดูกันครับ
ผู้เล่นสุรินทร์นี่มามาจากที่ไหนเป็นส่วนใหญ่ครับ
โรงเรียนสุรวิทยาคารครับ
เป็นโรงเรียนที่
เล่นต่อเนื่อง โดนจับล้มลงครับ
เข้มข้นในเชิงรักบี้ฟุตบอลมากๆมีหลายคนออกจากโรงเรียนสุระแล้วก็ได้ทุนการศึกษามหาวิทยาลัยด้วย
ครับ ครับ
นะครับเอาละครับหลุดไปแล้วครับนครปฐมยังไม่ถึงเส้นประตูครับ
เอาละครับ ให้การได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้เป็นการ
ล้มแล้วต้องปล่อยลูก พยายามจะแย่งลูกกันอยู่เอาละครับมีโอกาสจะวางทรายแล้ววิ่งเข้ามาตรงกลางแล้วก็
ผิดกติกาครับ ถึงได้ เป็นฟาวเลยครับเอาละครับนครปฐมกลับมาสู่เกมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเสมอกันที่ห้าจุดต่อห้าแล้ว
ไม่ถึงกลางประตูดีแต่สามารถวางทรายได้ก็ตีเสมอได้สำเร็จเป็นห้า คะแนนเท่ากันหรือห้าจุดเท่ากันครับ
เปลี่ยนตัวชั่วคราวครับเอาหมายเลขสิบสองลงไปแทนนะครับหมายเลขสิบสองลงไป
คือคำว่าจุดกับคำว่าคะแนนเนี่ยหลายคนถามผมเอ๊ะทำไมรักบี้ฟุตบอลเขาเรียกว่าจุด คือจริงๆแล้วรักบี้ฟุตบอล
หมายเลขสามสิบสามครับที่มีบาดแผลนะครับที่มี
ใช้คำว่าจุด แปลตรงตัวจากคำภาษาอังกฤษว่า points
บาดแผลเลือดไหลครับ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งผมว่าก็ถูกนะครับ
และคู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไป
เป็นเป็นการแปลที่ถูก
จะเป็นเทสแมตช์นะครับระหว่าง
ที่เป็นกี่จุดกี่จุดเนี่ยนะครับใช้คำ
ทีมไทยกับทีมฮ่องกงนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน
มาจากภาษาอังกฤษว่า points นะครับหลายคนงงว่าเอ๊ะจุดนี้มาจากไหน
สิบแปดปีครับ
จะบอกคะแนนก็ก็ไม่ผิดแต่รักบี้ฟุตบอลเรียกกันว่าจุดโอ้โหแต่ลูกนี้น่าผิดหวังมาก
ไม่เข้าเหมือนกันครับไม่เข้า
drop kick ลูกนี้น่าผิดหวังจริงๆครับวุฒิกรแก้วเขียว การที่จะเตะตามเข้าเนี่ยต้องเตะข้ามคานและลูกลอยเข้าไประหว่างเสาทั้งสอง
ขอบคุณครับ ใบรายชื่อของ
ครับ
นะครับทีมชาติไทยกับทีมฮ่องกงมาถึงมือผมแล้วนะครับ
วางทรายได้ห้านะครับถ้าเตะตามเข้าจะได้สอง หรือว่า drop kick เข้า
มีการเปลี่ยนตัวครับ
แต่นี่ยัง drop kick กันไม่เข้าเลยครับ
เวลาหยุดหมายเลขสี่
ห้าคะแนนเท่ากัน
เข้าไปแทนหมายเลข
มาถึงตอนนี้เนี่ย ฝ่ายไหนได้คะแนนก่อนไม่ว่าจะเป็นเตะโทษหรือวางทรายมีโอกาสชนะเลยนะครับ
หมายเลขยี่ หมายเลข ยี่สิบสามออกนะครับ
ใช่ครับ
จะมีการเปลี่ยนตัวครับสุรินทร์ตรีเพชร เฉลาชัยเตรียมตัวลงมาครับ ลงมาแทนพีรพล ในสันทัด การเปลี่ยนตัวของรักบี้ฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยคนที่ถูกเปลี่ยนออกไปแล้วไม่สามารถกลับเข้ามาได้
ใช่ครับ
นะครับและขอ
เหมือนฟุตบอลเลยนะครับแต่จะไม่เหมือนอย่างบาสเกตบอลหรือว่าวอลเลย์บอลที่เปลี่ยนออกแล้วสามารถกลับเข้ามาได้
นะครับ แจ้งนะครับให้ แฟนๆนักรักบี้ได้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าทีมชาติไทยนั้นนะครับจะเข้าร่วมการแข่งขันรักบี้นะครับห้าชาติหรือ
อ๋อครับ
Asian Five Nation นะครับดิวิชั่นหนึ่ง
ออกไปทางด้านขวา จะ cut back มาครับ
ณกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกานะครับกำหนดการเดินทางนั้นจะเดินทางในวันที่ยี่สิบแปด
วิ่งตัด โดนจับซะก่อน แน่นอนครับต้องพยายามปล่อยลูกเมื่อลูกอยู่ใน มือของผู้เล่นทีมเดียวกันก่อน
นะครับมีนาคมนี้ ก็ขอส่งนะครับแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักรักบี้ทีมชาติไทยนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันดิวิชั่นหนึ่งครับ
ยื้อกันอยู่ครับเอาละครับ ตัดกลับมาได้ คัดขึ้นมา
Asian Five Nation
ผู้เล่นของสุรินทร์ยังคงได้ลูกอยู่
เอาละครับหมายเลขสี่ครับ
สุรินทร์วิ่งอ้อมใช้ความเร็วมาทางด้านขวา
โดนจับรวบล้มลง
จะหนีหนีไม่ได้เอาละครับ
เล่นต่อได้ง่ายนะครับเก็บลูกเร็วจริงๆครับ
นครปฐมตัดตัดกลับมาได้ครับโอกาสรุกเป็นของนครปฐมครับและมีโอกาสแล้วไปถึง
พลิกกลับมาแล้วว่าอย่างไรครับมาไม่ไปครับ
บริเวณเส้นยี่สิบสอง แล้วตอนนี้ยังไปไม่ได้ครับ
ปล่อยห่วงมาซ้อนเต็มที่ เปลี่ยนแนวรุกใหม่มาที่หมายเลขสามสิบห้า
มาตรงกลางโอ้ฉลาดมากครับลูกนี้ใช้ speed วิ่งเข้าไป
รวบลงกับพื้นครับยี่สิบสาม
วิ่งเข้าไปได้ด้วยแล้วก็ถึงประตูครับวางทรายได้สำเร็จครับ
พลาดครับพลาด
โอ้ร้ายกาจจริงไหวพริบของวุฒิกรแก้วเขียวครับ
เก็บลูกไปวาง
แกรู้ว่าถ้าแกวิ่งไปเนี่ยแกโดน tackle แน่
มานำแล้วตอน
ครับ
แกก็เลย
นี้
เหมือนกับ drop kick เบาๆให้ลูกเรียดไปกับพื้นแล้วก็วิ่งใช้ความเร็ว
โอ้โหครับ
วิ่งอ้อมไปคว้าบอลได้
สุดยอดจริงๆครับยี่สิบสามนครปฐม
drop kick กลางประตูแบบนี้ไม่น่ายากครับ
ประกาศเพื่อเป็นเกียรติครับ วุฒิกรแก้วเขียวครับ
รัชพิษไทยลาครับจะเป็นคน drop kick แต่แกอยู่ใกล้ไปหรือเปล่าโอ้ ขนาดอยู่ใกล้ยังเบี้ยวเลยครับ
ไม่ใช่ เอาละครับแล้ว
โอ้โหลูกนี้ไม่น่าพลาดเลยครับ
นี่เลยนะครับมาริมริมสนาม
ครับ
หายไปสองคะแนนง่ายๆเลยอ่ะ
น่าเสียดายครับ
มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับยี่สิบเข้าไปแทน
สำหรับการเตะเปลี่ยนลูกนี้นะครับของหมายเลขสิบสาม
สุรินทร์ครับเปลี่ยน หมายเลขสองครับ
อากาศร้อนอะไรก็เป็นไปได้นะ
บอกเพื่อนได้เลยครับ
ครับ
<laughs> เนี่ยแกฉลาดจริงๆครับต้องยอมรับเลยครับ
สิบเจ็ดออกใช่ไหมครับหมายเลขเจ็ดใช่ไหมครับ
ปฏิภาณไหวพริบของวุฒิกรแก้วเขียว
สิบเจ็ดกับเจ็ดออกครับสุรินทร์เปลี่ยนตัวนะครับ สิบหกกับหมายเลขสองเข้าครับสิบหกเข้าไปเลยครับ
ฉลาดมาก ความเก๋าในเชิงรักบี้ฟุตบอลของเด็กปปรนี่เยอะอยู่แล้วครับ
หมายเลขเจ็ดครับน่าจะกระตุกหรือ
ครับ
ทีมนครปฐมก็มาจากพปรราชวิทยาลัยสุรินทร์เปลี่ยนตัวโอ้โหเอาตัวใหญ่ๆลงมาทั้งนั้นเลยครับเอาธรรมนูญทองงามหมายเลขสองลงมาอีกคนหนึ่งน้ำหนักก็เกินร้อยกิโลกรัม
ไม่ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ นครปฐมสิบ สุรินทร์ห้าครับผัดกันนำผัดกันตามแล้วระหว่างการเล่นของทั้งสองทีมครับเข้ามือชุมพลสืบสางถึงเลยครับหมายเลขหกก็ถึง
บอลถึงคนถึงครับผู้เล่นของนครปฐมเข้าไปจับเร็วเลยครับ
นะครับโดนล็อก เป็นมอลครับ
โอ้แต่ตัวแกลงยากมากเลยดูขาแกเลยครับ
นับแล้วครับต้องเอาลูกออกมาเล่นให้ได้ภายในห้าวินาที
โอ้โหแล้วดูแขนเลยแขนแกเท่ากับขาคน
ครับ
โอ้โหครับล็อกอยู่เลยนะครับ
<laughs> ใหญ่มาก
มีรีบทิ้งตัวครับเพื่อนเข้าช้า
นักรักบี้ฟุตบอลเนี่ยตามวิทยาศาสตร์การกีฬายุคใหม่
ก็พึ่งได้ครับ
จะมีร่างกายที่กำยำมากๆคือไขมันแทบจะไม่มีเลย
สกรรมของ นครปฐม
ครับ
จะไม่เหมือนกับนักรักบี้ฟุตบอลสมัยก่อนที่ค่อนข้างจะตุ้ยนุ้ยเจ้าเนื้อ
ใช่ครับ
แต่สมัยนี้จะล่ำมีซิกแพค
ครับ
กล้ามขาเป็นมัดนะนะครับมันเกิดจากวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทำให้กีฬาเปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่ครับ
ทางสมาคมรักบี้ฟุตบอลเองเนี่ยเล็งที่จะสร้างนักกีฬาโดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยมานานแล้วด้วย
เอาละครับสกรรม
ใช่ครับ
นะครับ
ลูกเข้ามาแล้วลูกออกมาแล้วครับหมายเลขสิบสามครับมา
แต่ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับ คือถ้าไปเห็นนักกีฬาระดับโลกจริงๆนะเราต้องยอมรับว่าเรายังหาเขาเยอะ
จอมบูครับแห่งนครปฐม
ครับ
คือโครงสร้างของฝรั่งเขาด้วยแหละนะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการที่เขาใช้ก่อนเรา
เอาละครับจ่ายกลับมาสามสิบห้า เอาละครับว่าอย่างไร
ครับ
โภชนาการของเรายังอ่อนนะครับพูดตรงๆ คืออย่างว่าคนไทยอาหารมันก็ค่อนข้างจะตามใจปาก
ว้า มีลีลาครับโดนเข็นกลับมาเลยครับลีลาโอ้โห
ใช่ครับ
อ่านอกอ่อนนิดเดียวครับ
ฝรั่งนี่นักรักบี้ฟุตบอลมื้อหนึ่งก็ทานเนื้อกันเป็นโล
ครับ
สกรรมครับ
ของเราบางทีทุนทรัพย์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ท้ายเกมของทั้งสองทีมแล้วครับ
และความจำกัดของสรีระ
เข้าสกรรมให้เร็วครับอย่าเป็น time wasting นะครับ เพราะว่า
ทีมนครปฐมตอนนี้นำอยู่สิบจุดต่อห้าจุดนะครับ
เวลานั้นมันครึ่งละเจ็ดนาทีเท่านั้นเอง
และได้ส่งลูกเข้าสครัมด้วย สครัมเจ็ดคนกับสครัมสิบห้าคนต่างกันยังไงบ้างครับ
ต่างกันในเรื่องของจำนวนผู้เล่นที่เข้าในสกรัมครับเจ็ดคนจะมีแค่สามคนเท่านั้นนะครับฝ่ายละสาม
เอาละครับ มัดให้ดีครับมัดให้ถูกวิธีครับ
แต่สิบห้าคนเนี่ย
สิบสามอ่าจอม
จะฝ่ายละแปดคนครับ
ครับ
บูครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามอีกแล้วครับทะลุขึ้นมาแล้วครับโอ้โหขาไวจริงอ่า
ยังได้อยู่ครับนครปฐมโอ้โหผู้เล่นสุรินทร์จับอยู่หมัดเลยครับแข็งแรงจริงๆอ่ะหมายเลขสองของสุรินทร์นี่
ว่าอย่างไรครับเล่นต่อเนื่อง tackle แล้วไม่ปล่อยลูกครับ
ธรรมนูญทองงาม
tap แล้ว
ใหญ่มากๆเอาละครับช่วงท้ายเกมนะครับสุรินทร์ต้องรีบครับ
เอาละครับต่อเนื่อง หมายเลขสองครับทะลุขึ้นตรงๆครับ
สุรินทร์ต้องรีบธรรมนูญเจออัดลมครับต้องปล่อยบอลครับธรรมนูญแต่ธรรมนูญรอเพื่อนมาก่อนนะครับเพื่อนมาปล่อยครับ
รักของสุรินทร์ จ่ายมาแล้วสิบสองวนมาชุมพลสืบสาง
และตอนนี้สุรินทร์ เฮือกสุดท้ายแล้วครับเฮือกสุดท้ายแล้วเวลาใกล้จะหมดแล้วสุรินทร์ต้องรีบครับ
ชนะนั้นหมดเวลาแล้วยังอยู่ในการเล่นอยู่ โอ้โห
กรรมการให้สัญญาณว่ายังไงครับ
มา
น็อกออนครับ
Knock forward
เดี๋ยวนะครับน่าจะมีการใช้
ดูดูกรรมการครับ
ขาหรือเปล่าครับครับในขณะที่สุรินทร์
กรรมการมาปรึกษากันเหรอครับ
ใช่ครับ
นั้นเก็บลูก
จะมีวิทยุสื่อสารนะครับสื่อสารถึงกันถ้าไม่แน่ใจสามารถขอเวลานอกหยุดเวลาแล้วขอเวลานอก
ครับ
ชัดเจนนะครับเอาขาไปเตะในขณะที่คนกำลัง
ได้ครับ
กรรมการให้เป็นลูกของสุรินทร์ครับ
จะเก็บนั้นไม่ได้เป็นการเล่นอันตรายนะครับ เอาละครับ
เอาละครับเขี่ยต้องเขี่ยก่อนนะฮะเขี่ยก่อนเล่น
ขึ้นตรงๆทะลุขึ้นมา hand off
แต่การเขี่ยเนี่ยเขี่ยไปข้างหน้าได้ไม่จำเป็นต้องเขี่ยไปข้างหลังแต่การส่งด้วยมือต้องส่งไปข้างหลังสถานเดียวเท่านั้น
หลุดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ท้ายสุดและสุดท้ายแล้วนะครับเวลาจริงนั้นหมดแล้ว
ครับ
รักของสุรินทร์ครับสิบหก
เอาละครับ โยนย้ายออกไปทางด้านขวา
จ่ายสิบแปดครับจ่าย
มาแล้วครับ speed
สิบเก้าวิ่งเต็ม speed แล้วให้หมายเลขสี่
ตัว speed อยู่ริมนี้ทั้งนั้นเลยครับพยายามที่จะเร่งเข้าไปไม่ถึงเส้นประตูครับฝ่ายนครปฐม
โดนจับล้มลงมา
tackle down ลงไปได้และนครปฐมแย่งบอลกลับมาได้เฉยเลยครับโอ้โหโอกาสหลุดลอยของสุรินทร์ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับท่านผู้ชมครับ
เวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่านครปฐมสิบสุรินทร์ห้า
นครปฐมเป็นฝ่ายชนะสุรินทร์ไปสิบจุดต่อห้า เพราะว่าการ tackle ในช่วงท้ายเกมเนี่ยแหละครับก็ทำให้นครปฐมได้เหรียญทองไปครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพรชัยประชานิยมเป็นอย่างยิ่งที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับกีฬารักบี้ฟุตบอลเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันแบดมินตันกันนะครับเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศประเภทคู่ผสมคุณสุจิตราเอกมงคลไพศาลรออยู่แล้วพักกันสักครู่ครับ